เนาะ ยาสตรี เป็นสินค้าใหม่แบบยาสตรี ผู้เป็นประจำเดือนบ่มาตามปกติ ประจำเดือน ผู้บ่ทันหมดประจำเดือนเนาะ บ่ทันเป็นวัยทอง ติดต่อให้หมาเห่าผู้ใดคอนโทรลเบิ่งแหน่ นี่พี่น้องสิมาเอาสินค้าบ่ หมาคือเห่าจนๆ อยู่ทางพุ้น ถ่ายคลิปหมาให้แหน่พุ้น มันเห่าอยู่พุ้น <laughs> ม่วนซื่นกับรายการครับพี่น้อง ละเวอละเวิดไปนำกัน อย่าหยิบมาถ่ายหน้าไว้คักเด้อ ข้อยก็บ่ได้อาบน้ำเด้อมื้อนี้ ถ่ายเพราะมันอยู่ได้ คนเบิ่งได้พุ้น ทั้งคลองเตย ทั้งบ่อนไก่ ทั้งซอย 50 สุขุมวิท สระน้ำดาวคะนอง พ่อลุงออด พ่อลุงหนวดพุ้น อยู่ดาวคะนอง สระน้ำพุ้น เบิ่งอยู่เย็นนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ น้ำท่วมพี่น้อง เป็นบ่อนเจ้าพ่อสุรินทร์ ปลาไหลสิริพัฒนา ขายก้อยก้อยอาย จักหน่อยเด้อ เดี๋ยวผมไล่คิวให้ ผมมีก้อยขมต้มแซ่บ มีเสือโคร่งจำหน่าย น้ำท่วมอีแม่ หมุดบันป่าฮวน บ่ทันลืมในเพลงผมจำได้หมดอยู่เด้ สัญญาปลาขอน ผู้บ่าวส่งวัดบันพ้นแบง ถ่ายไป มีหน้าที่ทำหน้าที่ บ่าวคอนโทรลไม่ปาก กำลังถ่ายคลิปให้อยู่ เข้ารายการเพลงดังรังเสือโคร่ง บ่าวส่งวัดพ้นแบง บ่าวไหนมั่งล่ะ บ่าวเบ้ บ่าวเหย้าบ่ ทั้งบ้านพ้นแบงก็ได้ฟังอยู่ โทรมาบางหัน ผู้บ่าวส่งวัดขอเพลงสัญญาปลาขอนเอาจักหน่อยเด้อบ่าวเด้อ ใกล้สิออกพรรษาแล้ว ใกล้สิได้ไปบ้านปู่บ้านย่า ขายหมากขายพลูได้บ้านผู้ลางคน เข้าสู่รายการเพลงดัง พลังเสือโคร่ง โค้ง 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 <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายใกล้หน้าไปหลาย ถ่ายออกไกลๆ ในพี่น้องเห็นคักหลาย เห็นว่าโทรศัพท์ไปเซ็นมาใหม่ ภาพชัดปานหยัง เพิ่นว่าเห็นฮอดแมงวัน เห็นฮอดอันฮูจิงปิง เพิ่นว่า <laughs> อิ๊ว โทรศัพท์ไปเซ็นร้านรุ่งเรืองมือถือ เฮียโต้งกับเจ้เลื่อนได้บ่ได้เซ็น Djรื่นรมย์ก็จัดพิเศษเลย ลาวว่าเฮียโต้งกับเจ้เลื่อนหน้าไปรษณีย์ค้อวัง รุ่งเรืองมือถือ รุ่งเรืองพลาสติกนะครับ หน้าโรงเรียนอนุบาลค้อวังเนาะ อีแม่อ่อนเนาะ แม่อ่อน เมื่อวานผมก็ไปอยู่ ผมบ่ได้เข้าไปหาแม่อยู่ข้างใน ผมไปซื้อผ้าเต็นท์ ซื้อกันหัวอาหารปลาให้เลขาอยู่เมื่อวาน ร้านซาบาทมีทุกอย่างทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นสากกะเบือยันเรือรบ เตาน้อยเตาใหญ่ เตาฟืนเตาถ่าน คุถังกะละมัง เปน้อยเปใหญ่ ฮ่มน้อยฮ่มใหญ่